ผมเชิญคนที่ไม่มีใครเอามาที่ไหน ผมเชิญคนที่มีความฝันเหมือนผมมาที่ไหน ผมบอกว่าถ้าคนอย่างผมทำได้พวกคุณก็ต้องทำได้ แล้วท้ายที่สุด ผมมีนางฟ้าของผมนะ น้องโตนคะ พี่เชื่อมันต้องปังแน่ๆเลยค่ะพี่ว่าโตนดันดันมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆขอเสียงปรบมือให้กับพี่กัดพี่โอลิฟแล้วก็พี่สาวอันนี้มาจากอลิเซ่ที่ไหนพี่ลุกขึ้นยืนให้ผมได้ไหมครับ นี่เป็นนางฟ้าเนื้อทูนหัวของผมคนแรก ที่ support ความฝันของผม แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เขาให้ผมผมบอกพี่ครับเงินที่ผมได้จากการไปที่สดของพี่ผมจะไปทำซีรีส์นะไม่เอาแกไปอีกหลังจากนั้นผมได้ partner ของผมมาเงินเก็บของผมส่วนหนึ่งซีรีส์เรื่องหนึ่งไม่ใช่น้อยๆครับทุกคนครับผมพยายามเก็บและประหยัดทั้งหมดเท่าที่จะทำได้ขอบคุณมากที่ให้โอกาสพวกเราครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีจากช่อง7ให้ผมอีกครั้งหนึ่งครับพวกเราคือซีรีส์วายเรื่องแรกครับผมของช่อง7ครับ
ฉันคอยเธอณแป้